เอาละสาธุ
สาธุ
โอกาสะ
โอกาสะ
โอทานะ
โอทามะ
ปิณฑิปาตัง
ปิณฑิปาตัง
ทานัง
ทานัง
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโย
ปัจจโย
โหตุโนนิจัง
โหตุโนนิจัง
สัพพะโลคะ
สัพพะโลคะ
โควิด
โควิด
วินาศสันตุ
วินาศสันตุ
สาธุ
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 อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
อนุโมหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอ นี่เป็นประธาน
อ่า
ต้องอย่างนี้ละได้ มาแล้ว มาแล้วมันจะไปก็ให้มันเป็นไหมทาน ตายไป เลือดลบขึ้น ไปเลย
ขยับเลยขยับไปด้วยขยับด้วยครับถ่ายภาพ โอเค
เอาผู้ใดติดตามอ่ะมาดิ เก็บจีไว้ก่อนจีไปตั้งใจ
แอบถ่ายแล้วนะแอบถ่ายแล้วนะ ไม่ได้นะ
เห็นในเฟซเห็นไม่เห็นแน่จริงวันนี้
ตายแล้ว
พี่ไฝ มาใส่ด้วยกัน
เออนะโมทนาสาธุ
มาดิมานี่
ไม่เอามันไม่อยากให้เหม็น
ตอนนี้ออกลูกไปจะใส่เข้า แล้วอย่าลืมที่โบหลวงพ่อเวียนกลับมาด้วยเดี๋ยวเพิ่นหูนะ อ๋อ ผม ที่ไม่ได้เข้าไปผม
ถอยถอย ถอยเร็วๆหน่อยโอเคงั้นไม่ทันท่าน
ตรงนี้
พอเราถ่ายวิดีโอมันจะเข้าไปเรื่อยๆ
แต่แล้วมันอึดอัดไงข้อเนี่ยอึดอัด ตายเพราะโควิดแล้วมันตายไป เจจิ อ่า นะมาเลย อันนี้เรา บอกแล้วเขาบอกคนอื่นใส่เขาบอกใส่เพราะเขาอึดอัด ไม่ไหวเสียงมันออกไม่เต็มที่
อ่ะมาโยม ดิ่งไปตั้งหลังครับดิ่งไปตั้งหลังไปลูกป่ะ ที่นี่มันมีแล้วแยกกันไปนะโยม ว่าโถปะโถปะซองโถ
ที่มันมีถือไว้แล้ว เออเก็บอ่ะเก็บ
สุตีนังวัตเมตานังเข้ามาช่วยกันตักบาตรต้น
ถ่ายด้วยนะ
แก้วอาสถาแก่เอาพี่น้องบ้านเอาตึงไกลตึงไกล ตอนเจ้านี้จะตักบาตร จิตใจละสะอาดตามใน กับ ปีกับควักว่าเป็นงาน ครบห้ารอบ พระเจ้าพระสงฆ์หลายที่หลายตาเปิ้นมางานวันนี้สุดยอด คนจักโซจะเอิ้นบอก เอาช่วยกันตักบาตร ทำ ทำแล้วมาได้หายสูญ สนจะได้โนนจิตใจจะสะอาด
พี่น้องละมากินมาตานจิตใจจะเบิกบานเหมือนตะวันส่องฟ้า
ครูบาอภิรมรวมกับที่ครูบา
อย่าลืมดูสองสาว
จะเป็นวิดีโอนะครับ
สี่สาวสี่สาว
เนี่ยคุณคุณรุ่งชัย
ได้ได้ได้ ที่ในของจิตใจของเราสะอาด วันครบรอบคุณนะมงคล วันนี้มันก็ตึงสุดยอดสักนาวันตกละวันออกก็ได้มาหอดในงานหลวงพ่อ ครูบา บาเดียวทุกละสัก ได้ตั้งใจมาน้อมสาไว้
เอาทำบุญจะได้รับผลบุญจะได้เป็นเครื่องหนุนส่งขึ้นจัน สุขในชาตินี้สุขในชาติหน้าพี่น้องเจ้าข้าเปิ้นมากันหลาย ตอนเจ้าเฮาจะได้ตักบาตรจิตใจสะอาดนอศรัทธายิ่งใจ นาย พี่นายโชคดีปีใหม่เอาวันที่สิบสี่ โชคดีปีใหม่อันนี้เป็นปีขาน ร่วมงานของเฮาเต็มที่มกราคือวันที่สิบสี่ ปีนี้ตึงดีสุดยอด แทบรับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินพันเขาจะสุขสันต์ในวันปีใหม่
ขอโชคดีโชคดีขอได้เป็นเศรษฐีนอกสถาพี่น้อง
รวยรวยรวย รวยถึงเพื่อนถึงตัว
ปีนี้ปีขานคอยได้ขัดคองหมู่พี่หมู่น้องละมวนอกละมวนใจกึดเงินได้เงินกึดทองได้ทองมีบ้านมีจองทรัพย์สิ่งมากมายนาย พี่นายก็สมอกสมใจของตั้งทุกท่าน จ้างซอจะเอาความมาปั่นอยู่ดีกินลำลาเอาได้มา ขอตังลาพี่น้องอาจารย์บ้านขอหือหมู่เฮาและอยู่ดีมีเจอ มีใจ ขอให้ได้สมอกสมใจคิดหวังอะไร สมใจกู้สิ่ง
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองหลายบ้านหลายจอมมาตักบาตรตอน
สาธุสาธุกับพี่น้องทุกท่านเลย
อายุยืนนานอยู่กับจนเท่าวัง คือลูกเต้าดีดี มีใจขอให้มีโชคหมดทุกข์หมดโศกโชคดีโชคดี มี
อ้าวไม่เห็นแล้ว
มีสุขมีสุขดีในวันขึ้นปีใหม่
เฮงเฮงรวยรวย
มูลสัก
พ่อไปรับปากกูเด้อรับปากครัวเลยเอารับครัวเลย
ขอทุกท่านทุกสามประการที่มาร่วมงานของครูบาทอง
ยืนยืนครับ
มาแล้ว
ยืนเลยยืน เอียงเอียงเอียง ไม่ใช่เอียงเข้าไปชิดเลย จะได้ถ่ายไม่ใช่เอียงชิดไปโน้นจะได้ถ่ายได้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไม่ต้องเรื่องนี้อย่างนี้ห่างๆกันหน่อยเว้นระยะห่างหน่อย เออมันจะได้ถ่าย
ไม่ถอดหน้ากากด้วยไง
เออไม่ต้องไม่ต้องถอด
พ่อเดียว
ไม่เอียงเอียงอย่างนี้อ่าจะได้เห็นอย่างนี้ สวยๆอย่างนี้อ่ะ
แล้วขอสินขอพรนะฮะเนี่ย
วันนี้หมอคุณครูบา หมอนี่นี่เคาะเคาะอย่างนี้เขาเรียกหมออะไรนะ
หมอตอกหมอตอก
อ๋อหมอตอกเส้น วันนั้นหมอแพทย์แผนไทยกูมามาครั้งแรก เดี๋ยวใส่ เดี๋ยวได้ใส่ได้ใส่ ใส่วิดีโอป่ะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวขอภาพนิ่งรูปนึงครับ ครูบาเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
ยัง
ได้ปะอ่ะเดี๋ยวให้น้องหน่อยครูบาเสร็จแล้วนะเดี๋ยวก่อน หนึ่งสองสามได้แล้วครับ
ข้าวเราไปรอเลย
แล้วแล้วใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ระวังขานะ
สุดยอดอุตรดิตถ์ ศรัทธาลูกหลานต่างเต้าวันนี้หมู่เอาสุขอกสุขใจ สุขอันไหนสุขใดจะเต้า ที่หมู่เฮาสุขตึงนอกตึงใน กายพี่นายเพราะจิตใจตั้งในได้สา ครัวเป็น
นี่นะ สุเทพลูกอุดร